สวัสดีครับ5 ทีรู้เรื่อง เสียงบ่นเสียงพร่ำบ่นกลด่ากันเหลือเกินนะครับเรื่องราวของโอ้โหผลงานของโรเบโต ฟิมิโนในการเป็นกองหน้าตัวเป้าทำไมสถิติการยิงประตูมัน ไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมเหลือเกินนะครับ ซึ่งเราก็คุยกันไปหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยการที่มีบ๊อบบี้อยู่ในทีมเนี่ยมันไม่ต้องไปอิงในเรื่องของตัวเลขในการทำประตูเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก้าวข้ามตรงนั้นไปไกลมากแล้วครับผลประโยชน์หรือ The Connector ที่บ๊อบบี้ฟิมิโน่เนี่ยมีกับทีมเนี่ยมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับไม่มีใครกล้าปฏิเสธตรงนี้ได้นะฮะแต่สิ่งที่มันตามมามากกว่านั้นครับว่าในฤดูกาลหน้านะถ้ามันจะต้องมีการต่อสู้ที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแมนซิตี้คงไม่ยอมแล้วนะครับคงพร้อมกลับมาหรือทีมอื่นๆก็มีวี่แววที่ดีขึ้นแมนยูไนเต็ดเชลซีอะไรก็ตามแต่ที่เติมขึ้นมาเนี่ยนะลิเวอร์พูลควรจะต้องมีกองหน้าตัวเป้าอีกสักคนหรือเปล่านะครับ ชื่อแรกที่ผมนึกถึงเนี่ยกลายเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่ อย่างที่พาดหัวข่าวในหน้าปกนั่นแหละนะครับรีอาน บรูว์สเตอร์นะครับ ยังเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอยู่นะครับตอนนี้ถูกปล่อยให้กับทางซวนซียืมตัวแล้วก็ผลงานในช่วงหลังจากที่ปล่อยไปเมื่อเดือนมกราคมนะฮะ น่าสนใจครับ18นัดผ่านไปยิงไป9ประตูนะครับเฉลี่ยออกมาก็2นัด1ลูกก็ถือว่าสอบผ่านอย่างเต็มที่ นะครับคราวนี้เนี่ยมันเริ่มมีการพูดถึงเยอะขึ้นครับว่าเฮ้ยบรูสเตอร์น่าจะมีโอกาสในการกลับมาอยู่ในทีมชุดตัวจริงหรือชุดใหญ่ แบบเต็มตัวสักทีได้หรือยังนะครับนี่คือกองหน้าตัวจบสกอร์ที่เราน่าจะมีแบบเป็นตัวธรรมชาติสักคนหนึ่งนะครับ โผล่เข้ามานะครับต้องย้อนกลับไปแบบนี้ครับว่าบรูสเตอร์เนี่ยจริงๆดังมาตั้งแต่เด็กนะ3 ปีที่แล้วเนี่ย พาอังกฤษเป็นแชมป์ยูธคัพนะชุด U17 ปีนะครับ แชมป์โลกนะครับแชมป์โลกเลยนะครับ แล้วก็ถูกคาดหวังกับวงการฟุตบอลอังกฤษเยอะมากพร้อมๆกับเพื่อนๆของเขาอีกหลายคนในทีมชุดนั้นเนี่ย มันมีตัวเด่นๆที่ประสบสำเร็จไปแล้วนะครับอย่างเช่น ฟิลโฟเดนเนี่ยนะครับฟิลโฟเดนนี่รู้สึกว่าจะได้ Golden Ball ด้วยนะ คือนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำรายการนะครับฟิลโฟเดนเจดอนซานโชนะครับเจดอนซานโชเนี่ยเล่นเฉพาะในรอบแรกนะฮะแล้วก็ถูกทางดอร์ทมุนด์เรียกตัวไปก่อนนะครับแต่ก็ยังอยู่ในทีมชุดนั้นนะฮะ คาร์ลัมฮัสซันโอดอยปีกของเชลซีนะครับแล้วก็นี่แหละครับรีอาน บรูสเตอร์ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นดาวซัลโวด้วยในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับในการชิงแชมป์โลกชุดอยู่17 ปีเขาบอกนี่แหละครับเป็น Fantastic Four ของทีมชุดนั้นแล้วก็หลายๆคนก็เติบโตซึ่ง3คนแรกเนี่ย ติดทีมชาติอย่างเจดอนซานโชติดทีมชาติชุดใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ โอดอยก็ มีได้ลงเล่นบ้างแล้วฟิลโฟเดนนี่แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วด้วยนะครับกับทางแมนซิตี้ก็เหลือทางรีอาน บรูสเตอร์เนี่ยครับที่ ต้องพิสูจน์ตัวเองนะฮะคราวนี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตหลังจากนี้ ไม่มีการยืนยันใดๆเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราสามารถบอกได้คือคล็อปชอบเด็กคนนี้ครับ อยากจะปั้นแล้วก็รู้สึกว่า มันมีสัญชาตญาณของการเป็นดาวซันโวอยู่ในตัวอยู่แล้วครับโดยธรรมชาตินะครับเขาอยากเห็นการเจริญเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอยากจะปั้นซึ่งซีซั่นนี้ก่อนที่จะย้ายอยู่สวอนซีเนี่ย ได้ลงเล่นไป3เกม ในเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับ เล่นในลีกคัพไป2นัดเล่นในเอฟเอคัพไป1นัดยังไม่ได้เล่นในเกมลีก นะครับ ถ้ามองนะตรงนี้เนี่ยผลงานสอบผ่านคล็อปมองว่าบรูสเตอร์อยู่ในแผนระยะยาวแน่ๆครับ และถ้ามองในแง่นะปัจจุบันนี้นะครับ ตัวสำรองในแนวรุกเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังไม่ได้ สามารถไว้วางใจอะไรได้ขนาดนั้นนะฮะซาดันเชอรี่ก็ยังมีข่าวเรื่องจะย้ายทีมอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งดีวอล์กโอริกี้นะครับ ก็ ในวัย 25 ปีก็เริ่มมีประเด็นพูดถึงว่าถ้ามันจะต้องระดมทุนในการปล่อยตั้งแต่ส่วนเกินดีวอล์กก็เป็นหนึ่งในนั้น ทางนี้มินามิโนะอาจจะยกเว้นไว้ครับเพราะเพิ่งย้ายมานะครับต้องคอยดูคอยเป็นตัว standby ให้กับบรรดา 3 ตัวบนระดับ World Class ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังถ้าถามว่ามันยังมีพื้นที่เหลือไหม สำหรับการเข้ามาอยู่ในทีมชุดตัวจริงนะ ในแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมีครับยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ยังมีพื้นที่ว่างอยู่แล้วคล็อปก็อยากจะปั้นด้วย อยากจะผลักดันอยากจะพัฒนาเห็นการพัฒนาตรงนี้แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ตัวนักเตะคิดอย่างไร สตีฟ คูเปอร์ครับเทรนเนอร์ของสวอนซีณปัจจุบันนี้ซึ่งก็เป็นเทรนเนอร์ของทีมชาติอังกฤษชุด U17 ปีชุดแชมป์โลกเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปี 2017 เนี่ย บอกไว้เลยครับว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคมากครับ เขา happy มากกับการมีบรูสเตอร์อยู่ในทีมและบรูสเตอร์ก็ happy มากกับการได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ กับที่สวอนซีแต่อนาคตเนี่ยเขาไม่รู้ สถานการณ์เนี่ยมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน เมื่อหมดสัญญายืมตัวปุ๊บจบฤดูกาลนี้นะครับบรูสเตอร์ต้องกลับมาที่สโมสรและหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของทาง สโมสรลิเวอร์พูลกับบรูสเตอร์และต้องเคลียร์กันว่า จะไว้วางใจกันได้มากขนาดไหน นายอยู่ในทีมนะ จะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แน่ๆนะแต่โอกาสลงเล่นเนี่ย มั่นใจได้เลยครับว่ามันจะน้อยกว่าตอนที่อยู่กับโซนซีแน่ๆตรงนี้แหละครับที่บรูสเตอร์จะรับได้หรือเปล่า กับการที่ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งเฮ้ยมันเริ่ม ลงตัวแล้วว่ะมันเริ่มได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมออย่างที่ตัวเองคิดไว้นะครับ แต่วันนึงเนี่ย มันต้องกลับไปอยู่ต้นสังกัดจริงที่รักมาก อยากประสบความสำเร็จกับทีมนี้มากแต่โอกาสมันน้อยลงอ่ะ คุณไม่สามารถจะเบียดได้ทันทีแน่ๆ แหงนหน้าไปมองโอ้โหซาร่ามาเน่บ๊อบบี้ฟิบิโน ยากมาก อันนี้ต้องบอกด้วยความสัตย์จริงว่ายากมากนะครับ ต้องชั่งน้ำหนักดูครับต้องชั่งน้ำหนักดูซึ่งถ้าถามผมเชื่อว่า เอาแบบแฟนบอลหงแดงเนี่ยฮะเกิน 80% 90% เนี่ยอยากให้เด็กคนนี้กลับมาอยู่ในทีมแน่ๆเป็นความต้องการเดียวกับที่คล็อปอยากไว้ แต่ รีอาน บรูว์สเตอร์จะคิดอย่างไรไอ้ตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆถ้าอยู่ต่อที่สวอนซี เป็นตัวจริงแน่ๆได้ลงเล่นเสมอ ต่อเนื่อง ความมั่นใจมาแต่ถ้ากลับมาอยู่ที่ลิเวอร์พูล คุณต้องนั่งก่อนแน่นอน 100% โอกาสจะน้อยลงแน่ๆเลือกเอาครับ ชั่งน้ำหนักดู หวังว่า อะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่นะครับหวังว่าบรูว์สเตอร์ จะตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วกัน อ่ะเอาไว้แค่นี้เชียร์เด็กคนนี้ไว้แค่นี้แล้วกันโอเคคิดเห็นยังไงบ้างเหมือนเช่นเคยครับเม้นมาหน่อยนะครับแรนบรูสเตอร์เด็กคนนี้มีอนาคตครับแต่อนาคตจะเอายังไงดีเนี่ยอ่ะบอกมาหน่อยเม้นมาบอกหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากด้วยนะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์กด see first กระดิ่งมีบอกเหมือนเดิมนะครับสำหรับพวกเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอคลิปหน้าจ้ะสวัสดีครับ